สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปสำรวจเรื่องราวของซากเรือจม ที่เอ่อนักดำน้ำหลายคนแถวสัตหีบคุ้นเคยกันดีนะครับ เรือแก้วสมุทรแต่ว่าน้อยคนจะรู้ว่าเบื้องหลังซากเรือเนี่ย มันมีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่าร้อยปีซ่อนอยู่เลย ซึ่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ มาจากการค้นคว้าของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร Kittithat Gle Srifa ครับ
ใช่ค่ะ คือเรือลำนี้เนี่ยเป็นเหมือนแคปซูลเวลาเลยนะคะ ที่พาเราย้อนกลับไปดูบริบทสำคัญสำคัญในอดีตของสยามได้เลย
จากเรือเยอรมันชื่อเพชรบุรี กลายเป็นเรือขนส่งคน แล้วก็มาเป็นเรือเชลยช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง
อืม ใช่ค่ะ แล้วก็กลับมาเป็นเรือของสยาม ก่อนจะจมลงใต้ทะเลไป
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นเลย เรือเพชรบุรีลำนี้จริง ๆ แล้วมาจากไหนครับ
เรือลำนี้ถูกสร้างขึ้นปี พศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ค่ะ โดยบริษัทเดินเรือใหญ่ของเยอรมัน ชื่อ Norddeutschland หรือว่า เอ็น ดี แอล
เอ็น ดี แอล
ค่ะ บริษัทนี้เขาเดินเรืออยู่ในเอเชียแปซิฟิกอยู่แล้ว ขนทั้งคนสินค้าแล้วก็พวกไปรษณีย์
แล้วทำไมบริษัทเยอรมันถึงมาทำธุรกิจในสยามได้ล่ะครับตอนนั้น
คือช่วงนั้นความสัมพันธ์สยามเยอรมันค่อนข้างดีค่ะ มีการจ้างชาวเยอรมันมาเป็นที่ปรึกษาหลายด้านเลย ทั้งไปรษณีย์รถไฟ
อ๋อ ครับครับ
ค่ะ เอ็น ดี แอล ก็เลยขยายเส้นทางมาสยามได้ไม่ยาก
แล้วชื่อเพชรบุรีนี่แหละครับ ทำไมต้องชื่อนี้เกี่ยวกับจังหวัดโดยตรงเลยหรือเปล่า
อ๋อ อันนี้เป็นธรรมเนียมของบริษัทเรือต่างชาติสมัยนั้นค่ะ
ธรรมเนียม
ใช่ค่ะ คือเขาจะตั้งชื่อเรือตามเมืองท่าหรือเมืองสำคัญในประเทศที่เขาไปทำการค้าด้วย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คล้ายๆเป็นเกียรติหรือสร้างความเชื่อมโยง
ประมาณนั้นเลยค่ะ ซึ่งเพชรบุรีก็เป็นเมืองเก่าแก่ มีชื่อในประวัติศาสตร์มานานแล้ว ไม่จำเป็นว่าเรือต้องไปค้าขายที่เพชรบุรีโดยตรงนะคะ
เข้าใจครับ นอกจากเรื่องสินค้า เรือเพชรบุรีนี่ยังมีบทบาทสำคัญอีกอย่าง ที่เกี่ยวกับการอพยพด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ อันนี้สำคัญมาก คือการขนย้ายผู้อพยพชาวจีนจากเมืองซัวเถามาที่สยาม
ช่วงไหนครับที่มีการอพยพเยอะ
โดยเฉพาะช่วงรัชกาลที่ หก ค่ะ ตอนนั้นประเทศจีนเอ่อค่อนข้างวุ่นวายมาก มีทั้งการล่มสลายของราชวงศ์ชิง การปฏิวัติของดรซุนยัตเซน แล้วก็ผลจากสงครามฝิ่นด้วย
ๆ ครับทำให้คนจีนจำนวนมากต้องออกมาแสวงหาชีวิตใหม่
ถูกต้องค่ะ ก็เกิดเป็นคลื่นผู้อพยพขนาดใหญ่เลย มาทางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีบันทึกว่าเรือเพชรบุรีเนี่ย ขนคนเที่ยวละเป็นพันคนเลยนะคะ
โห พันคนต่อเที่ยว
ค่ะ เกือบ ยี่สิบ ปีที่เรือลำนี้ให้บริการก็น่าจะมีส่วนนำพาชาวจีนพ้นทะเลเข้ามาในสยามเป็นแสนคนได้เลยค่ะ ถึงแม้จะมีเรือลำอื่นด้วยก็ตาม
เป็นแสนคนที่ส่งผลต่อสังคมไทยเยอะมากจริงๆนะครับเนี่ย แล้วจุดเปลี่ยนล่ะครับที่ทำให้เรือเยอรมันลำนี้ ดันมาเกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่หนึ่งได้ยังไง
ก็คือตอนที่สยามตัดสินใจเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่หนึ่งกับฝ่ายสัมพันธมิตรค่ะ วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม พศ สองพัน พันสี่ร้อยหกสิบ
ครับ
แต่ว่าก่อนจะประกาศสงครามไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นเอง ราชนาวีสยามปฏิบัติการก่อนเลย คือเขายึดเรือของฝ่ายเยอรมนีกับออสเตรียฮังการีที่จอดในแม่น้ำเจ้าพระยา
ยึดก่อนประกาศสงคราม
ใช่ค่ะ รวมๆแล้วเก้าลำ เพชรบุรีก็เป็นหนึ่งในนั้น เหตุผลก็เพื่อป้องกันไม่ให้เขาทำลายเรือทิ้งก่อน มีรายงานว่าเจออาวุธบนเรือบางลำด้วยนะคะ แล้วก็มีความพยายามจะเผาเรือลำอื่นเหมือนกัน
อ๋อ เป็นการชิงลงมือก่อน แล้วการยึดเรือครั้งนั้น ส่งผลยังไงต่อสถานะเรือเพชรบุรีครับ
ก็กลายเป็นจุดเปลี่ยนให้เรือเป็นทรัพย์สินของสยามค่ะ เรือที่ยึดมาถูกนำเข้ากระบวนการของศาลทรัพย์เฉลย
ศาลทรัพย์เฉลย
ค่ะ เป็นศาลพิเศษที่ตั้งขึ้นมาชั่วคราวเพื่อพิจารณาทรัพย์สินที่ยึดจากฝ่ายศัตรูในสงคราม พอศาลตัดสิน เรือเพชรบุรีก็เลยเปลี่ยนสัญชาติเป็นเรือสยาม แล้วก็ได้รับพระราชทานชื่อใหม่ว่า แก้วสมุทรนี่แหละค่ะ
แก้วสมุทรชื่อเพราะเลยนะครับ แล้วเรือลำอื่นๆ ก็ได้ชื่อไทยด้วย
ใช่ค่ะ เปลี่ยนชื่อกันหมด บางลำก็ถูกส่งไปช่วยงานฝ่ายสัมพันธมิตรตามคำขอของอังกฤษด้วย
พอสงครามจบ เรือแก้วสมุทรกลับมาทำอะไรต่อครับ
ก็กลับมาทำหน้าที่เดิมค่ะ คือขนส่งสินค้า แต่คราวนี้อยู่ภายใต้บริษัทสยาม สังกัดกระทรวงพระคลังมหาสมบัติ ก็วิ่งเส้นทางเดิมๆ เช่น ขนข้าวสารจากสยามไปฮ่องกง
จนมาถึงวาระสุดท้ายของเรือ เกิดอะไรขึ้นครับ
เป็นเรื่องน่าเศร้าค่ะ เกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม พศ สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ตอนนั้นเรือบรรทุกข้าวสารเยอะมาก สิบสามหมื่น กระสอบของขุนเสง
โห เยอะมาก
ค่ะ กำลังจะไปฮ่องกงออกจากเกาะสีชังไป แต่ไปชนกับหินใต้น้ำแถวแถวระหว่างเกาะครามกับเกาะอีรา
ชนหินใต้น้ำเพราะอะไรครับ พอจะทราบไหมครับ
สันนิษฐานว่าอาจจะบรรทุกหนักเกินไปค่ะ ทำให้เรือกินน้ำลึกกว่าปกติ กัปตันตอนนั้นเป็นชาวอังกฤษชื่อเพอร์คินส์ ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นคนเดิมกับตอนที่เป็นเรือเพชรบุรี
ครับ
เขาก็พยายามเอาเรือเข้าฝั่งแต่ไม่ทัน มีบันทึกว่าเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพร ท่านก็ทรงนำเรือไปช่วยนะคะ แต่สุดท้ายก็จมลง มีข่าวลือแปลกๆเรื่องการปล้นตอนเรือกำลังจมด้วยค่ะ
โห มีเรื่องแบบนั้นด้วย แล้วปัจจุบันซากเรือแก้วสมุทรก็เลยกลายเป็นแหล่งดำน้ำไป
ใช่ค่ะ เป็นทั้งแหล่งดำน้ำแล้วก็เป็นแหล่งโบราณคดีใต้น้ำด้วย ถึงจะยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานอย่างเป็นทางการนะคะ
ครับ
แต่กองโบราณคดีใต้น้ำกรมศิลปากรเขาก็สำรวจไปแล้วสามครั้ง เจอโบราณวัตถุหลายอย่างเลย พวกเครื่องปั้นดินเผากระเบื้อง
มีอะไรน่าสนใจเป็นพิเศษไหมครับ
ที่น่าสนใจมากคือเจอขวดแก้วค่ะ ที่มีคำว่าเบรมันอยู่บนขวดเลย
เบรมัน
ค่ะ ซึ่งเป็นชื่อเมืองที่เป็นที่ตั้งสำนักงานใหญ่ของบริษัท เอ็น ดี แอล เดิมในเยอรมนี ก็เป็นหลักฐานที่โยงกลับไปจุดเริ่มต้นของเรือได้ชัดเจนมาก
โห สุดยอดเลยครับ ปัจจุบันซากเรืออยู่ลึกประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง เมตรค่ะ แต่สภาพก็แตกเป็นสามส่วนแล้วก็ผุกร่อนไปตามเวลา
ครับ จากเรือสินค้าเยอรมัน สู่เรือขนผู้อพยพ เรือเชลยสงคราม เรือสินค้าของสยาม แล้วก็มาเป็นซากเรือประวัติศาสตร์ใต้ทะเล เรื่องราวของแก้วสมุทรนี่ออก มันน่าทึ่งมากเลยนะครับ
จริง ๆ ค่ะ คือเรือลำนี้เป็นมากกว่าแค่ซากเหล็กจริง ๆ มันเหมือนบันทึกหน้าหนึ่งของประวัติศาสตร์เลย ทั้งเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ การตัดสินใจครั้งสำคัญของสยามในเวทีโลก ผลกระทบของการอพยพย้ายถิ่น แล้วก็บทบาทการค้าทางทะเลในอดีตด้วย
ทำให้เราเห็นภาพเลยนะครับว่าประวัติศาสตร์มันไม่ได้อยู่แค่ในหนังสือ แต่มันอาจจะจมอยู่ใต้ทะเล รอให้เราไปค้นพบ
ใช่ค่ะ ซึ่งก็นำไปสู่คำถามที่เออน่าคิดต่อนะคะว่า ยังมีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์แบบนี้อีกมากแค่ไหน ที่ยังรอการเปิดเผยอยู่ในซากเรือจมอีกหลายร้อยลำ ใต้ท้องทะเลบ้านเรา ก่อนที่หลักฐานสำคัญพวกนั้นมันจะหายไปตลอดกาล